เอาหน้าแดงแล้วนี่ฮะเนี่ยผม แก้มแดงแล้วนี่ฮะเนี่ยผม
โอ้โห นี่ไม่อยากพากเลย <laughs> มันเหมือนซ้อมยิงอ่ะ
กายกายดิเด้อ ไม่ทางมาละ
อ่านะครับจบไปครับสนามที่หนึ่งระหว่างทีมพี่น้องครับส่งคนตรงเอกับตรงบีจบไปแล้วนะครับ คู่ต่อไปครับสนามที่หนึ่งครับสอปราสาททองในหล่อเอนะครับเจอกับน้ำดื่มดงทองบีครับพร้อมได้ลงสนามเลย สอปราสาททองในหล่อเอครับเจอกับน้ำดื่มดงทองบีนะครับ นำโดยที่พี่ประสงค์นะครับมีไหน <laughs> สอปราสาททองมาแล้วพี่ประสงค์ <laughs> แหมไปส่งประสาทมาซะเพลินเลย
อันนี้มีห้าสิบห้าสิบแล้วคนเนี่ย
รอปิดจริง อยู่อย่างยังอยู่ที่กูเอง
น้ำหนึ่งดวงทองครับส่งหมายเลขแปดลงไปแล้ว โอ้ย แล้วยิงออกเฉยเลยแม่